วันนี้มาชมมวยไทยนานาชาติชกกันในน้ำหนักพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ ระหว่างฝ่ายแดงที่เห็นอยู่นี้ก็คือฟาฮามจรติอายุยี่สิบปีจากประเทศอิหร่าน กับผู้ชกของเขาฝ่ายน้ำเงินวันนี้ก็คือจอร์จมูซาชิติส อายุยี่สิบห้าปีจากประเทศกรีซนะครับ ลูกครึ่งไทยเอ้ยลูกครึ่งอังกฤษกับกรีซนะครับ ฟาฮามในสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตร จอร์จในสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับ ฟาฮามจิรตินี่ ห้าไฟหลังชนะมารวดนะครับมาดูยกที่หนึ่งกันเลยนะครับ จิรติยับเข้ามาหนึ่งสองมาจอร์จก็หมัดหนึ่งสองขึ้นเหมือนกัน จอร์จยับไว้ยับไว้ถีบมาโอ้จิรติเตะวืดไป จิรติเดินเข้าไปฟาฮามเตะมา ถีบมา โอ้ขอไปนะครับ จอร์จนะครับ ดันเขาเชือกไป ทำการแยกมา จิรติมันสองเข้าไปหนึ่งสองเข้าไปโอ้หมัดวืดไป จอดหมัดสวนมาเหมือนกันจอดโอ้จิรติหมัดสาวเข้าไปเลยนะครับโอ้ลุยหนักเลย จิรติ นักมวยจากอิหร่านนะครับสถิติดีมากนะครับ ห้าไฟหลังในชนะน็อกมารวดนะครับอ้าว จอดกระจับไว้อยู่หมัดสวนลงไปอ้าวกอดคอได้ แทงเขามาเหมือนกัน หาจังหวะแทงเขาอยู่จอดแทงเขามา จิรติก็แทงขึ้นเหมือนกันนะครับ อ้าว หมุนไปหมุนมาเอาจอดแทงเขาเลย เอาจิรติหมัดเข้าไปจอดก็หมัดสวนมาเอาจิรติฟันศอกเข้าไปฟันศอกเข้าไปครั้งหนึ่ง ยังเดินเข้าไปอยู่ถีบไปจิรติ จอดก็หมัดสวนมาโอ้หมัดเสียหลักเสียหลักมืดไปนะครับจิรติจิรติยับไป จิรติเตะวืดไป จอดมันสองเข้ามาเหมือนกัน จิรติยังบุกอยู่จอดมันสองสวนมาถีบไว้ จิรติยังบุกเข้าไปอยู่นะครับ จิรติมันสองมืดไป จอดขยับแล้วก็หมุนออกไปนะครับมันสองสวนมาจอด ยับแล้วก็วนไปจิรติมันสองไปหนึ่งสองเข้าไปจอดก็สวนมาเหมือนกันกอดไว้กรรมการแยกมา จิรติเดินเข้าไปจอดที่ไว้ จิรติมันสองมาเอ้ยจอดมันสองมานะครับ จิรติหมัดปืดไป หมัดสองข้างหน้าโอ้เซถลาไปจอด จิรติหมัดสองเข้าไปจอดก็หมัดสวนมาเหมือนกันเอากอดคอไว้ ฟันศอกไว้จิรติ จอดก็พยายามดัน ออกมานะโอ้จิรติด้านหน้าไว้นะครับ ปาฮามจิรติจากอิหร่านนะครับด้านหน้าไว้กรรมการแยกมา จิรติเดินเข้ามาอยู่ยับมาโอ้จอดหมัดสวนไปหมัดสองไปโอ้ต่างคนต่างโดนอยู่นะครับจิรติฟันศอกวืดไปอ้าวจอดกอดไว้แทงเขาไว้อ้าว เสียหลักไปกรรมการแยกมา จินตียัง หมัดโอ้จอนหมัดสวนมาจินตีหมัดวืดไปหมัดวืดไป จอนหมัดจะมา จอนเตะมา จินตีเตะวืดไปครั้งหนึ่งถีบไว้ โอ้จอนก็หมัดสองมาจินตีจับไปมันสองสวนกันเลยนะครับเอาแทงเข้ามาจอดฟันศอกไว้ จินตีก็หาจังหวะแทงเข้ามา กรรมการแยกมา มาวางกลางเวทีหมดยกที่หนึ่งก่อนนะครับ ยังคู่ชี้สูสีกันอยู่นะครับแต่เป็นฝ่ายฟ้าหามจิเลตินะเดินบุกเดินไล่อยู่นะครับมาดูยกที่สองกันเลยนะครับ จอดก็จะไม่ถอยอย่างเดียวก็สวนมาอยู่นะครับ ว่ากันต่อยกสองเลย กรรมการบอกลุย จิเลติเตะวืดไปมันสองข้างหน้าเลย จอดก็จับไว้เตะไอ้ถีบไป จิเลติถีบหน้ามาเหมือนกันมันสองมา จอดจับไว้มันสองสวนไป จับไว้จับไว้จอด จิเลติจอย่าง จิติมันสองเข้าไปจอดมันสองสวนมากันโอ้ต่างคนต่างโดนอยู่ตอนนี้ หมุนไปก่อนก็ได้อ้าวแทงเขาไม่ชัดเจนก็แยกมาดีกว่านะครับ หรือไหม จอย่างไปจิติ จอดมันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้าโอ้จิติมาสวนเหมือนกัน จอดมันสวนข้างหน้ามัดวืดไป จอดสวนแล้วก็ตอนนี้วนแล้วก็สวนอยู่นะครับจิติกอดเข้ามาโดนจอดแทงเข่าสวนไป แทงเข้าไปจอดจิติก็แทงขึ้นเหมือนกัน เอาหมุนไป สอดแขนกันอยู่อ๋อผลักออกมาจิติ จิติลุกไล่เข้ามาต่อจอดมันสวนไป เขาหมัดเข้าหน้าอยู่นะครับจอดจะไว้จิติหมัดเข้าไปโดนจอดมันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้าเลยเอากอดไว้ กรรมการแยกมา หวานกลางเวที จิติหมัดปลืดไป จอดเตะไป อืมจอดหมัดสวนมาเลยมันจะไว้ มันถึงสองข้างหน้า จิติยังบุกเข้าไปเยอะ ฟันศอกวืดไปจิติ จอดก็หมัดถึงสองข้างหน้าจอดจิติที่ไว้ จอย่างมาจิติมันถึงสองมาจอดเตะไป ยังสู้กัน อ่ามันจอดตอนนี้ก็ยังไม่ถอยเท่าไหร่นะครับหมุดเอาจิติมันสองเข้าตัวมันสองเข้าตัว มันสองข้างหน้า มันสองเข้าลำตัวอีกครั้งนึงอ่าจิติไล่ลุกตอนนี้หมัดสาวเข้าไปใหญ่เลยจอดเตะมาจิติหมัดหุ้มมา จอดหมัดสวนมาจิติหมัดสวนเข้าไปฟันศอกไป อ๋อตอนนี้จอดก็วนอย่างเดิมนะครับมันสองข้างหน้าเลยจอด จิติบอกว่าจิติหมัดเข้าตัวมาข้างหน้าเอาผลักเข้าไปจอดหมัดลงมา หาจังหวะแทงเขากันอยู่ โอ้จิติด้านหน้าไว้แทงเขาไม่ได้กรรมการก็แยกมา จีเดินมาจอดฟันศอกไปมันสองไป จีมัดเข้าลำตัวโอ้เสียหลักล้มไปเออศอกกลับจะไม่โดนลุยกันต่ออยู่นะครับกรรมการแยกมาดีกว่านะครับ หมัดเกือบโดนกรรมการเอาโอ้หมัดปืดไปนะครับจิรติจนจอดหมัดสวนมาแทงเข้ามา เบี่ยงล้มลงไปเลยโอ้จะแทงเขาโดนจอดเบี่ยงล้มลงไปเลยจิติลุกขึ้นมาไหม กรรมการบอกลุยไหม จิติจับเข้าไป เดินมาจิติมัดทุบเข้าไป จอดเขาจับจับไว้ก็วนลงไป จอดมันเข้าลำตัวมันเข้าหน้าจิติมัดสวนเข้าลำตัวเหมือนกันหมัดเข้าไปจิติกอดไว้แทงเข้ามาจิติ กรรมการแยกมานะครับกดคอลงแต่แทงเขาไม่ได้กรรมการแยกมา เอาหมดยกที่สองนะครับโอ้ ก็ยังคู่ขี้สูสีกันเหลือเกินนะครับ หมัดใครจะเข้าตากรรมการกว่ากันก็มาดูว่าต่อยกที่สามยกสุดท้ายนะครับ กรรมการเรียกมาบอกอ้าวเตรียมพร้อมก่อนอ้าวลุยยกที่สามจีตียังเดินเข้าไปเดิมจีตีมันสองเข้ามาจอดแทงเข้าไป จีตีเดินมาจีตียับไว้ จอดเตะมา จีตีจะย่าง จอดเตะไปเนี่ยจีตีเตะวุดไป จีตีลุกไปจอดเตะมาจีตีมัดฮุกเข้าไป ยังลุกไล่อย่างเดิมนะครับโอ้เสียหลักล้มไปโดนเจาะยางแล้วล้มลงไปนะครับ มวยหมัดโดนเตะขานี่ล้มไปนะครับ จอดยับไว้ จีตีมาเข้าตัว เอาโดนจอดฟัน ศอกสวนมาเหมือนกัน จอดเตะมา จีตีเจาะยางไป จีตียับไว้มัดปืดไปโอ้ฉันโดนจอดกระแทงเข่าสวนมา จอดมันสองข้างหน้าเตะเจาะยางจีตีเจาะยางขึ้นเหมือนกันถีบไว้ จอดถีบไว้จีตีโยนเขาเข้าไปโอ้จับเขาได้กอดเขาได้จีตีแทงเขาไปแทงเขาไปจอดก็แทงขึ้นเหมือนกันนะครับอ๋อกรรมการแยกมา จีเดินไปจอดเตะมาจีตีมัดมืดไป จีตีมัดทุกคนลำตัวมัดรูมัดสวนกันเลยนะครับ แทงเขาเข้าไปจีตีเอา กดดันเขาเชือกไปโอ้กรรมการแยกมา หวานกลางเวที จีตีจอยางไป จอดจับไว้ จีตียับมาเอาหมัดสวนกันไปหมัดหนึ่งสองแรกกันเลยนะครับต่างคนต่างโดนเอาเตะมาจอด เอามือโดนจิ้มตานะครับ กรรมการว่าอ๋อกรรมการดูก่อนอ่า จีตีว่าไม่เป็นไรลุยต่อนะครับจอดจีไว้จีตีเตะวุดไป จอด จอดเตะสวนมาจีตีหมัดฮุกไป จอดเตะมาจีเดินเข้าไปนี่จอดจีไว้โอ้จีตี จะพยายามจะใช้หมัดกระโดนจอดล็อกไว้นะครับหมอนแทงเขาไม่ได้ชัดเจนกรรมการแยกมา จีตีลุยใหญ่อยู่นะครับตอนนี้ จีตีเดินเข้ามา อ่าจอร์จก็ถีบไว้อยู่ จิติหมัดทุบเข้าไป จอร์จเตะมาเตะมาอีกครั้งนึงหมัดทุบไปจิติ จิติเดินเข้าไปหมัดทุบโอ้โดนหมัดทุบ ขวากันนี้เข้าไปคางเต็มๆเลยครับโอ้จะหมดยกอยู่แล้วนะครับ เอาโดนนับไปนะครับจอร์จ กรรมการนับอยู่นะครับ อ้าวลุกขึ้นมาได้อยู่ จิติหมัดทุบเข้าไปเอา กรรมการแยกมา โอ้ยังยังนะครับจังกอดฟันเสียงเข้าจิติหมัดศอกเข้าไปหมัดทุบเข้าไปโอ้ สุดลงไปคราวนี้กรรมการยุติการชกเลยนะครับโดนชุดใหญ่เลยนะครับโอ้ดีใจเลยนะครับ ฟาฮามจิเลตีนะครับโอ้ทำสำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับ น็อกครั้งที่หกต่อกันเลยนะครับ สติดีนะครับฟาฮามจิเลตีจากอิหร่านนะครับมาดูครั้งมาโดนไงนะครับมาทุบครั้งแรกนี่ กอดโนเนียกันฟันศอกเข้าไปก่อนแล้วก็ อาการปอแปะแล้วก็โดนชุดนี้นะครับ ดูนะครับจอดโดนศอกดอกนี้เข้าไป เอ็นไปเอ็นมาโดนหมัดทุบเข้าไปก็ล้มลงไปกับการยุติการชกเลยนะครับ ครั้งแรกโดนนักครั้งแรกโดนหมัดทุบขวาก่อนนะครับล้มลงไปโอ้กรรมการก็มา ชูมือให้ก่อนนะครับ ก็ยินดีดี ยินดีกับฟาฮามจิเลติจากอิหร่านนะครับเป็นกำลังให้จอร์จ มูซาชิติสจากกรีซนะครับโอ้ ขอโทษขออภัยกันนะครับยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้ในวันนี้นะครับ